แก้วกัลยา ทรงคุณค่าเหนือจิตใจ
สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ พระธิดาในสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ประสูติเมื่อวันอาทิตย์ที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2466 ณ กรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร ทรงเป็นพระโสธรเชษฐภคินีในพระมหากษัตริย์ไทยถึงสองรัชกาล คือพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ และพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยพระองค์ได้ทรงมีส่วนร่วมในการถวายพระอภิบาลพระอนุชาทั้งสองพระองค์ขณะทรงพระเยาว์ อีกทั้งยังทรงเป็นสมเด็จพระปิตุจฉาในรัชกาลปัจจุบัน ทรงสำเร็จการศึกษาวิชาเคมีจากคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยโลซานประเทศสวิตเซอร์แลนด์ นอกจากนี้ยังทรงศึกษาวิชาการศึกษา จิตวิทยา วรรณคดีและปรัชญา ทำให้พระองค์มีพระปรีชาในศาสตร์แขนงต่างๆ อย่างลึกซึ้งรอบด้าน ไม่เพียงแต่ด้านวิชาการเท่านั้น เมื่อทรงเจริญวัย ทรงสนพระทัยและทรงกีฬาหลายประเภท อาทิ สกี และทรงม้าผาดโผน ทรงแบดมินตันตามอย่างสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี อีกทั้งยังโปรดการขับรถยนต์ มีพระปรีชาสามารถในการขับเครื่องบินปีกสองชั้น และทรงขับเฮลิคอปเตอร์ได้อีกด้วย โดยทรงเรียนการบินเป็นนักบินหญิงอันดับต้นๆของประเทศไทย เมื่อพระองค์เสด็จนิวัตประเทศไทยในพุทธศักราช 2493 ทรงเป็นอาจารย์พิเศษ สอนภาษาฝรั่งเศสที่คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จากนั้นทรงสอนและทรงเป็นหัวหน้าสาขาวิชาภาษาและวรรณคดีฝรั่งเศส มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ทรงเป็นอาจารย์และองค์บรรยายพิเศษในสถาบันการศึกษาหลายแห่ง ทรงริเริ่มก่อตั้งสมาคมครูภาษาฝรั่งเศสแห่งประเทศไทยขึ้นในพุทธศักราช 2520 เพื่อพัฒนาการสอน โดยทรงดำรงตำแหน่งนายกสมาคมและนายกกิตติมศักดิ์ของสมาคม ด้วยพระปรีชาชาญทางวิชาการและการอุทิศพระองค์เพื่อการศึกษาเป็นที่ประจักษ์ชัดทั้งในและต่างประเทศ มหาวิทยาลัยต่างๆ ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ในหลายสาขาวิชา สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ มีพระกรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นต่อปวงชนชาวไทยโดยทั่วหน้า ทรงบำเพ็ญพระกรณียกิจนานับประการด้วยพระวิริยะอุตสาหะ ทรงแบ่งเบาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และได้สนองพระมหากรุณาธิคุณ ถวายพระอภิบาลสมเด็จพระบรมราชชนนีอย่างใกล้ชิด โดยเสด็จและปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ในท้องถิ่นทุรกันดารทั่วประเทศ เมื่อสมเด็จพระบรมราชชนนีเสด็จสวรรคต ก็ทรงสืบทอดงานต่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือมูลนิธิพอสว ซึ่งยังประโยชน์แก่ส่วนรวมสืบมาจนถึงปัจจุบัน อีกทั้งทรงริเริ่มโครงการ ทรงอุปถัมภ์กองทุน มูลนิธิและองค์กรเป็นจำนวนมาก เพื่อดำเนินโครงการอันเป็นคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชน ทั้งด้านการศึกษา การสังคมสงเคราะห์ การแพทย์ การสาธารณสุข การต่างประเทศ การศาสนาและศิลปวัฒนธรรม ทรงให้ความสำคัญกับการพัฒนานักดนตรีคลาสสิกของไทย ทรงตั้งทุนส่งเสริมดนตรีคลาสสิกในพระอุปถัมภ์ขึ้นด้วยทรัพย์ส่วนพระองค์ เพื่อส่งเสริมเยาวชนและพัฒนาวงการดนตรีคลาสสิกของไทยให้ก้าวหน้า ต่อมามีการก่อตั้งสถาบันการศึกษาทางด้านดนตรีเพื่อเฉลิมพระเกียรติแด่พระองค์ และทรงพระกรุณาพระราชทานชื่อว่า สถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนา นอกจากนี้ พระองค์ยังมีพระอัจฉริยภาพด้านการประพันธ์ โดยได้ทรงพระนิพนธ์หนังสือที่ทรงคุณค่าไว้จำนวนมาก เนื่องในวาระวันคล้ายวันประสูติเวียนมาบรรจบครบ 100 ปี ในวันที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 และทรงได้รับการเทิดพระเกียรติจากองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก ให้ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลก ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้รัฐบาลจัดงานเฉลิมฉลองทั้งในระดับประเทศและระดับนานาชาติ เพื่อเผยแพร่พระเกียรติคุณ นับเป็นโอกาสมหามงคลที่ปวงชนชาวไทยจะได้ร่วมน้อมรำลึกในพระกรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ ของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ตราบนิจนิรันดร์